กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวของบ้านกกอกนะครับ มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ลุงภูด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงกรณีครอบครัวน้องชมพู่นะครับ ที่ได้ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ถ้าพูดถึงว่าถ้าคดีนี้นะครับจะจบได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ซึ่งล่าสุดนะครับเห็นทางตำรวจบอกว่า มีหลักฐานสามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ ซึ่งทางลุงพลได้บอกว่าหากมีหลักฐานโยงไปถึงตัวบุคคลที่ทำร้ายน้องได้ ลุงพลบอกว่าผมจะยกมือสาธุเลย ซึ่งลุงพลบอกนะครับว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าใครทำร้ายน้องชมพู่กันแน่ และหากมีการสร้างหลักฐานเท็จ ทางลุงพลเชื่อว่ามีกฎแห่งกรรม แล้วมีคำถามว่า แล้วในวันที่ 8 ถึง 9 ธันวาคมนี้นะครับ ทางลุงพลและหมอปลาจะไปยื่นเรื่องเร่งรัดคดี เพราะคลิปเสียงที่เคยยื่นนะครับ เห็นว่าคลิปเสียงมันเสีย ยังจะไปอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วทางหมอปลาก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับว่า เรื่องมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้าย ก็อยากให้เป็นเรื่องจริง อย่าเป็นแค่น้ำลาย แล้วถ้ามีหลักฐานจริงทำไมไม่เอาไปให้ตำรวจ จะเอาไปให้ทางทนายความทำไม ซึ่งทางหมอปลายังไปเอาคลิปเสียงส่งไปให้ทางตำรวจเลย และทางหมอปลาก็ได้บอกนะครับว่าจะยกมือสาธุเหมือนลุงพลนะครับ ถ้าหากจับคนร้ายได้จริงๆ ก็ยังไงนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าทางตำรวจเองจะจับคนร้ายได้จริงหรือเปล่า ขออย่าได้เป็นแค่กระแสเลยนะครับ เพราะเรื่องนี้พวกเราค่อนประเทศติดตามกันมากว่า 7 เดือนแล้ว หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่ ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel มีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ ช่อง Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบที่ให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนที่ลุงพลป้าแตนด้านหลังนะครับ และด้านหน้านะครับ เครื่องนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ